ครับผมซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกครับกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากพูดเรื่องตัวดูดจานไฟไปเด้อ นะครับ หลังจากที่ประกอบ แม่เหล็กจานไฟเข้าไปเด้อ อีกหนึ่งปัญหานะครับที่เจอกันบ่อยๆเลยนะครับ สำหรับ ชุดนี้นะครับ ปัญหาที่ว่ามาก็คือไอ้น็อตเนี่ยนะครับ ของรถออโต้นะครับรถที่มีใบพัดลมนะครับไม่ว่าจะเป็น ในส่วนของ Yamaha Honda นะครับออโต้นะครับ แล้วก็ พูดถึง ยาวไปยังรถเกียร์ในเช่น ในรุ่นของเมดซูเปอร์เมดตอง นะครับยาวไปถึงตระกูลอากิลงอากิล่านะครับ ที่มีน็อตใบพัดลมนะครับฝากไว้เลยนะครับ ฝากไว้เลย ก่อนที่จะใส่นะครับให้คุณดูด้วยนะครับว่าน็อตมันสั้นน็อตมันยาว ใส่น็อตยาวเข้าไปก็ไปแทงชุดขดลวดนะครับ ชุดขดลวดขาด นะครับขาดหรือว่าเป็นรอยขีดรอยข่วนนะครับไฟช็อตรอบไฟกระโดดนะครับไฟมันไม่วิ่งไปตาม เส้นทองแดงนะครับมันจะกระโดดข้ามหากันนะครับ แทนที่ว่าจากต้นทางมันจะวิ่งวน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 แล้วก็ไปออกที่ปลายทางนะครับมันวนมาปั๊บมันกระโดดจากเส้นหนึ่งไปเส้นที่5เลยอย่างนี้นะครับ ไฟมันไปถึงเร็วก่อนกำหนดนะครับไฟมันจะแรงจะอ่อนจะรั่วมันก็อยู่อย่างนี้แหละนะครับ ฝากไว้เลยนะครับไอ้น็อตพัดลมนะครับเพื่อนๆ นะครับ น็อตพัดลมมันจะยาวประมาณ1เซนนี่แหละนะครับ ขันอยู่ประมาณ3-4 เกลียวนะครับ ดูให้ดีด้วยนะครับก่อนประกอบนะครับ อ่ะนะครับไหนๆก็พูดเรื่องพัดลมแล้วนะครับ อันนี้เป็นพัดลมแท้ติดรถนะครับจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพัดลมลักษณะที่ยาวออกมาแล้วก็กลมเลย คล้ายๆกับ blower air ของรถยนต์ก็ ว่ากันไปนะครับ ปัญหาของปัญหาคือ นะครับบางท่านไปเปลี่ยนใส่ใบพัดลมไอ้ที่มี2ใบ3ใบนะครับ อย่าลืมนะครับว่าเขากำหนดมาออกแบบมาให้มันดูดพัดลมให้ดูดลมนะครับ ให้ทันต่อ การระบายความร้อนของเครื่องยนต์นะครับ ท่านไปใส่ใบพัดลมน้อยลงนะครับใบมันไม่ได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเลยนะครับ ใบพัดลมจำนวนใบลดลงประสิทธิภาพการดูดลมก็ น้อยลงตามไปด้วยนะครับเผลอๆนะครับโดนความร้อนเปื่อยละลายนะครับ ในรถไม่ใช่ในรถที่ในใบพัดลมบางตัวที่ท่านซื้อมาใส่เด้อ นะครับไอ้บูทตรงกลางนี่บูทในรูน็อตนี่มันไม่มีเลยนะครับบูทเหล็ก ใช้ไปไม่นานก็โยกควันหลวมนะครับมีเสียงดังนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นใบพัดแท้นะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ในรถรุ่นเก่าๆนะครับ ตัวต่อมาที่สำคัญเลยนะครับ เห็น หลายคัน ไปแต่งมาก็ไม่ใส่นะครับ นี่อุ้มลมนะครับ อุ้มลมก็เหมือน อยู่ในหม้อน้ำของรถยนต์นะครับ ถ้าไม่มีอุ้มลม พัดลมก็หมุนฟรีตัวเปล่านะครับ ไม่เกิดการดูดนะครับ ไม่เกิดการดูดลมเข้ามานะครับ อุ้มลมตัวนี้เป็นของ Yamaha Mio เด้อ นะครับ ถ้าเป็นของฟีโน่จะมีปีกตรงนี้นะครับ จะมีปีก เวลาขับไปข้างหน้าลมมันจะมาดันอยู่ตรงนี้แล้วก็จะถูกดูดเข้าไปข้างในนะครับ ดังนั้นประสิทธิภาพการรับลมของฟีโน่ค่อนข้างจะดีกว่านะครับ ซื้อของฟีโน่มาใส่มีโอก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ ไอ้ฝาครอบตัวนี้นะครับ ต่อให้ท่านใส่นะครับ ต่อให้ท่านใส่ท่านมีก็ตามแต่นะครับ มีใบพัดลมก็แล้วแต่นะครับ ถ้าท่านไม่มีครอบลมชุดนี้นะครับ นี่ชุดนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะประกอบแล้วแหละนะครับ นะครับ นะครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ใบพัดอยู่นี่นะครับ ใบพัดดูดลมเข้ามานะครับ แล้วก็ดันไปนะครับ ไปเป่าที่คีบลมนะครับ คีบลมบนล่างนะครับ ถ้าท่านไม่ใส่ตัวบังคับทิศทางลมนะครับ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เครื่องอยู่ด้านหลังนะครับ ไม่ใช่เครื่องด้านหน้านะครับถ้าเครื่องด้านหน้ามันรับลมเองอยู่แล้วนะครับ แต่เครื่องที่อยู่วางอยู่ด้านหลังนะครับ เราจะต้องใส่ตัวบังคับทิศทางลมด้วยนะครับ นี่นะครับ ลมมันจะ นะครับ ลมมันจะมาตามคีบมาตามช่องนี้นะครับ ที่เขากำหนดมา รวมไปถึงการระบายความร้อนของหัวเทียนนะครับ ลมเข้ามาตรงนี้จะมาที่หัวเทียนนะครับ ทะลุ เข้ารูตรงนี้ทะลุไปออกด้านโน้นนะครับ ระบายความร้อนภายใน ชุดหัวลูกสูบนะครับ ชุด ฝาสูบชุดแคมนะครับ อยู่ข้างใต้นี่มีรูลมนะครับ อย่าว่าเขาเจาะไว้เฉยๆนะ มันมีทางเข้าทางออกนะครับ อันนี้ก็ต้องใส่ด้วยนะครับ ใส่ทั้งสองด้านนั่นแหละนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ก็ นะครับ ทำให้เครื่องร้อนลูกสูบติดลูกสูบเบรกลูกสูบละลายเครื่องยนต์สึกหรอเร็วกว่าปกตินะครับเพื่อนๆรวมไปถึง หัวเทียนอาจจะบอดเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้ามีลูกยางใส่ไปเลยนะครับ ยกเว้นกรณีฉุกเฉินมันไม่มีจริงๆนะครับไม่มีจริงๆมันไม่มีติดรถมา ไม่ใส่ก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็สั่งมาใส่ นะครับลมมันจะได้ไม่รั่วออกตามด้านข้างนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ลมมันจะรั่วออกด้านข้างนะครับเราจะกักลมไว้ให้ลม มาจากตรงนี้แล้วก็ ขึ้นบนกับลงล่างไปออกด้านล่างฝั่งโน้นนะครับ ถ้าเราไม่ใส่เดี๋ยวจะเกิดปัญหาขึ้นนะครับ ก็ เอาเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับ ชุดอุ้มลมและใบพัดลมนะครับ มีความจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับรถออโต้นะครับ รถที่วางเครื่องยนต์ไว้ด้านหลังนะครับ แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะรถออโต้หรอกนะครับยามาฮ่าเช่นเมดซูเปอร์เมดตองหนึ่งนะครับ ตระกูลอากิระ RC ประมาณนี้นะครับ ก็มีครอบลมมีใบพัดลมเหมือนกันนะครับเวลา ลองรถเหมือนกันครับเวลาลองรถท่านก็ต้องประกอบชุดพัดลมให้เรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าเอาไปขับเลย นะครับถ้าไปขับ เดี๋ยวเกิดลูกสูบเบรกมางานจะงอกนะครับ เสียตังค์ฟรีนะครับเพื่อนๆก็ฝากไว้ด้วยนะครับก็ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสวัสดีครับ